สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง PunPun Sunshine ค่ะ วันนี้นะคะน้องปันนะคะก็จะมาสอนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ตามใจที่ว่าเราชอบเลยนะคะ แบบจากภาพจากแกลเลอรี่ของเรานะคะเอามาเปลี่ยนเป็นรูปโปรไฟล์ใน ZEPETO กันนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่ ๆนะคะ ก็ ขั้นตอนแรกนะคะให้เรากดไปที่บัญชีของเราใน ZEPETO นะคะ เสร็จแล้วก็กดไปคำว่าแก้ไขโปรไฟล์ค่ะ แล้วก็กดไปที่โปรไฟล์เลยนะคะ แล้วก็กดไปคำที่ เขียนว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะคะ แล้วก็เลื่อนหาท่าได้เลยค่ะ แต่น้องปันขอใช้เป็นท่าอันนี้นะคะ เพราะว่ามันใช้แบบมันใช้ง่ายนะคะ โอเคค่ะ ก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค มันก็จะได้มาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้เรา ทำไงดี ให้เราหดนะคะ ให้เราหดตัวละครของเราให้เล็กๆนะคะ เสร็จแล้วก็ลากมันไปอยู่นอก วงกลมนะคะ ลากมันไปตรงสีเทาๆตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดไปที่พื้นหลังค่ะ แล้วก็กดไปตรงอันแรกตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เลือกภาพได้เลยค่ะ กดไปที่แกลเลอรี่ก่อนนะคะ เลือกภาพได้เลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนพอเราเลือกภาพเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากดไปที่ติ๊กถูกเลยนะคะ แล้วก็กดไปคำว่าสำเร็จนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะได้เป็นโปรไฟล์แบบนี้แล้วนะ เห็นไหม นะคะ ก็เขาอยากให้น้องปันปันสอนอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะคะ น้องปันก็จะทำตามคำขอนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย